วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ คิดเงินที่จะต้องใช้ยามเกษียณกันนะคะ สมมุติว่าต้องใช้ สามแสน ต่อปี เราใส่ลบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเงินที่ออกจากกระเป๋าเพื่อนๆนะคะ เป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้ในยามเกษียณนะคะ เงินปัจจุบันนะคะ เงินปัจจุบันเราแทนด้วย พี วี ก็คือ present value มูลค่าเงินปัจจุบันค่ะ เสร็จแล้วก็มูลค่าเงินในอนาคต อนาคตนะคะ อนาคตก็แทนด้วย เอฟ วี ก็คือ future value ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วระหว่างทางเราก็จะมีระยะเวลาในการออมด้วยนะคะ ระยะเวลาใช้ใช้เงินค่ะ เป็นระยะเวลาใช้เงิน เพราะอันนี้เราจะหาเงินยามเกษียณนะคะ แล้วก็ดูว่าค่าใช้จ่าย จะต้องเป็นยังไงบ้าง แล้วระหว่างทางก็มีเงินเฟ้อด้วยค่ะ เงินเฟ้อนะคะ แต่เงินที่เราจะต้องใช้อ่ะไปจนถึงอนาคตก็คือ สามแสน ต่อปี แต่เป็น present value นะคะ เงินในปัจจุบันนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยค่ะ สร้างผลตอบแทนคือฝากธนาคารได้ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ เราเอามาลบกันเนี่ย ก็จะเหลือเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าลบออกจากผลตอบแทนนะคะ ก็ลองมาใส่ในเครื่องคิดเลขทางการเงิน ซึ่งโหลดได้นะคะ EasyCal ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ด้วยนะคะ สามแสน นะคะ เงินที่ออกจากกระเป๋าเราที่เราต้องใช้ก็คือติดลบนะคะ อืม แล้วก็ผลตอบแทน annual rate เนี่ย เราลบกับเงินเฟ้อ ลบกับผลตอบแทน เออ เอาเงินเฟ้อลบกับผลตอบแทนเรียบร้อยละ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ เพราะฝากธนาคารนะคะ ระยะเวลาในการใช้เงินก็คือ ยี่สิบห้า ปี ใช้จนสิ้นอายุขัยอะค่ะ ก็คือ ยี่สิบห้า ปี เราใช้เป็นต่อปีนะคะ เราก็ใส่เป็น annual annual compounding เนี่ยเป็น annual นะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าเงิน สามแสน บาทเนี่ยค่ะ ถ้าเงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราผลตอบแทนไม่ใช่นะคะ เงินที่เราจะต้องใช้ในอนาคตอะเป็นเท่าไหร่ อนาคตนะคะ ต้องใช้เงินถึง หกแสนสองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสามแปด ต่อปีนะคะ เงิน สามแสน บาทในปัจจุบันเนี่ยค่ะ มูลค่าในอนาคตคือต้องใช้เงินประมาณ สอง เท่ากว่าเลยอะค่ะ ก็เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนเอ่อก๋วยเตี๋ยว ให้ดูง่ายๆนะคะ ในสมัยก่อนนะคะ ก๋วยเตี๋ยวสมมติว่าชามละ ห้า บาท แต่สมัยตอนที่ข้าเจ้าเรียนพยาบาลมช.ค่ะ อาหารจานละ สาม บาทนะคะ แล้วตอนที่ข้าเจ้าอยู่มัธยมอะก๋วยเตี๋ยวชามละ สอง บาท ตอนอยู่ประถมเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามละบาทเดียวนะคะ อนาคตเนี่ยคุณคิดว่าก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ เพราะว่าเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย หรือ ยี่สิบ กว่าปีนี่แหละ ข้าเจ้าไปสิงคโปร์เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวชามละ สองร้อยห้าสิบ แล้วนะคะ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่สิงคโปร์ค่ะ ในประเทศไทยตอนนั้นอะ อาหารยังไม่แพง แค่ ยี่สิบ กว่าบาท นะคะ ความฝันที่คุณอยากจะมีชีวิตยังไงคะ ตอนเกษียณนะคะ คุณจะวางเงินไว้ที่ไหน เพราะว่าดูท่าทางแล้วอะค่ะ เอาไว้ในธนาคารก็ดูไม่ work ใช่ไหมคะ มันทำให้คุณเกษียณไม่ได้เลยอะค่ะ เนี่ยตัวอย่างนะคะ ถ้า เป้าหมายเกษียณ ยี่สิบ ล้านนะคะ ถ้าผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แสดงว่าหา ผลตอบแทนเก่งมาก ลงทุนเก่งมากเลยอะนะคะ ถ้ามีเวลา สามสิบ ปีอะค่ะ ก็ออมแค่เดือนละ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ซึ่งผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หายากนะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ถ้า ยี่สิบห้า ปีเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ยี่สิบ ปี ก็ออม เดือนละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สิบห้า ปีออมเดือนละ สี่หมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท สิบ ปีออมเดือนละ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท ปัจจุบันเนี่ยค่ะ คุณเหลือเวลาออมอีกกี่ปีคะ ระยะเวลาในการออมอะค่ะ ถ้า ยิ่งเหลือเวลาน้อยนะคะ แท่งกราฟเนี่ยค่ะ ก็จะชันมากขึ้นมากขึ้น จนไม่เหลือเวลาออมแล้วนะ ความฝันในชีวิตคืออะไร เกษียณแบบไหนคะ ลองเลือกดูนะคะ ดิฉันเคยไป บ้านพักผู้สูงอายุนะ เดือนละ สองหมื่น เนี่ย โอ้โห อยู่แบบเหมือนคนไข้วอร์ดรวมอะค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด ประเทศไทยเราอะค่ะ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะคะ ปัจจุบันก็คือเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบ full option นะคะ ห้า ความผิดพลาดในการวางแผนเกษียณนะคะ หนึ่ง ไม่มีการปรับแผนเกษียณ ให้เหมาะสมกับ ปัจจุบัน สอง เกษียณเร็วเกินไป หลายคนเกษียณก่อนเวลาค่ะ สาม ประเมินค่ารักษาพยาบาลไว้ต่ำเกินไปนะคะ ใครจะรู้ว่าโควิดมาเนาะ สี่ ไม่กระจายการลงทุน ห้า ให้ความสำคัญกับการศึกษาบุตรจนไม่คิดถึงเรื่องเกษียณของตัวเอง ด้วยค่านิยมของคนไทยเราค่ะ จะส่งลูกหลานจนจบปริญญาตรี รวมไปถึงออกค่าใช้จ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถยนต์ที่อยู่ไปกระทั่งการจัดงานแต่งงานให้ลูกนะคะ โดยไม่คิดถึงเรื่องการเกษียณของตนเอง อันนี้คือตัวอย่างบ้านพักคนชรานะคะ บ้านบางแคก็ต่อเดือน หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ ต่อปี หมื่นแปดพัน ถ้า ยี่สิบ ปี สามแสนหก ที่จะต้องใช้เงินนะ แต่ต้องไปจองคิวนะคะ ถ้าโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ ไฮโซ ไฮโซ ก็ใช้เดือนละแสนสี่ค่ะ เขาจะดูแลคุณอย่างแฮปปี้เลยนะคะ ต่อปีก็ล้านหกแสนแปดหมื่นบาทนะคะ ยี่สิบ ปีใช้เงิน สามสิบสามล้านหกแสนบาทค่ะ มีเยอะค่ะ ถ้าคุณมีเงินนะคะ คุณจะได้อยู่แบบสุขสบายแน่นอน อายุ สี่สิบ แล้วนะคะ เงินพอหรือยัง ทุกวันนี้เพื่อนๆใช้เงินยังไงคะ ใช้ก่อนหรือออมก่อน แล้ว นอกจากค่ากินค่าอยู่แล้วค่ะ ค่ารักษาพยาบาลบำรุงสุขภาพอีก เพราะว่าพอแก่แล้วสังขารมันเสื่อม ร่างกายมันเสื่อมไปตามกาลเวลา ก็ต้องใช้เงินในการดูแลร่างกายมากกว่าตอนวัยเด็กนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีเงินนะคะ ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะมีลูกหลานนะคะ มาล้อมหน้าล้อมหลังแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเป็นคนแก่ที่มีตังค่ะ ถ้าเป็นคนแก่ที่ ไม่มีเงินเลย รบกวนลูกหลานเป็นภาระ ก็จะอนาถาแบบนี้แหละค่ะ ไปที่ไหนคนก็เบื่อหน่าย คนก็ไม่อยากให้อยู่ด้วย มีแต่คนไล่ เคยเห็นไหมคะ คนที่ลูกหลาน วิ่งหนีอ่ะ ไปหาลูกคนไหนก็บอกไม่ว่าง ไม่อยากให้เจอ สมมติว่า ใช้เงิน ยี่สิบห้า ปี วันหนึ่ง สองร้อย บาทนะคะ ก็เท่ากับ เก้าร้อย เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัน เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วันใช้ค่ากินอาหารวันละ สองร้อย นะคะ ใช้เงินทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ อันนี้คือตายแน่นอน ยี่สิบห้า ปีนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยตายกันนะ มันเกินอยู่เกินอะ แต่เรายังมีชีวิตอยู่อะ เงินไม่มีใช้แล้วอะค่ะ คุณจะทำยังไงคะ ตรงนี้ค่ะต้องวางแผนนะคะ ต้องคำนวณตั้งแต่ วันนี้เลยค่ะ ไม่มีคำว่าสายนะคะ ดีกว่าไม่ได้วางแผนอะไรเลยเฮงรวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ
Yeah. I put on for my city, you know I always. Yeah. I put on for my city, you know I always.